มื้อนี้เฮาก็มาเที่ยวจ้า เฮาสิไปไสละ ไป 2 คืน หอบกระเป๋าบักใหญ่ ยากนำลูกน้อยนะจ๊ะเนาะ 3 วัน 2 คืน เหมือนย้ายบ้าน <laughs> ของหลายจ้ะ อีหล่าน้อยก็อยู่นี่ เฮาจะไปขึ้นเรือเข้าเกาะจ้า จ้า เรือที่เฮาจะข้ามไปเกาะเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเฮาจะไปขึ้นเรือเนี่ยละจ้ะ ตารางเรือจ้ะ ประมาณนี้เนาะ ก็ขึ้นเรือแล้วจ้ะ บรรยากาศทางเรือ นี่ เซลิน ก็ออกไปโลด เรือก็ออกแล้วจ้า เป็นบรรยากาศรอบๆ เนาะ ฮอดแล้วจ้า เกาะที่เฮาจะมากันเนาะ นี่ข้างหน้าเฮานี่ อายุนี่จ้า Välkommen till Hanö สุดสัปดาห์นี้เฮาพากันมาติดเกาะจ้า เดี๋ยวเฮาจะย่างไปเบิ่งที่พักจ้า ที่เฮาจองไว้นะจ๊ะเนาะ ย่างขึ้นไปนี่ล่ะละวะ <laughs> ตะลุเจอวะ <laughs> อีหล่ากะ โอ้ยเนาะ เซลิน ฮอดแล้วจ้า หันที่พักเฮา เข็นเซลินขึ้น เฮาใส่อยู่ห้ามหาดจ้ะ ที่พักจ้า วาลาเฮมเนาะ Hörna skola เฮาจะเข้าไปที่พักจ้า จ้า ที่พักเฮาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ มีครัว เซลินก็นั่งเล่น ใส่ครัวได้นำจ้า อันนี้บรรยากาศข้างนอก เซลิน ออกมาย่างเล่นจ้า กินข้าวเที่ยงเข้าห้องพักแล้ว ยาก ยาก ยากนำลูกน้อย <laughs> ก็เลยพากันออกมาย่างเล่น เพื่อเซลินจะหลับ เซลินบ่หลับเลย น่าสิย่างไปเลาะเล่นเรือน่าจะเงียบแท้ มิดจีหลี มาเฮือน แล้วเป็นบ้านซัมเมอร์นะจ๊ะ มิด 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 ท่าเรือนะจ๊ะเนาะ เรือ สองพ่อลูกอยู่หั่น บรรยากาศดีอยู่จ้ะ แต่ก็เงียบแท้เนาะ เบิ่งเด้อ คนขัดเด้อจ้ะ ขัดละแงงละแงงอยู่ อยากนอนหั้นบ่นอน บรรยากาศสวยปะจ๊ะ ลงเล่นน้ำยังบ่ทันได้ดอก ยังเย็นอยู่ อีหล่าน้อยก็หลับเรียบร้อยแล้วจ้า สู้ชีวิตขนาด แต่ชีวิตมันก็สู้กลับจ้ะ หลับ เบิดแฮงแล้ว <laughs>
Ja.
เดี๋ยวถ้ามันฮ้อนกว่านี้เนาะจ้ะเนาะ ถ้ามาเล่นน้ำคือสิคัก ย่างเลาะไปเรื่อยๆ จ้ะ พาเบิ่งบรรยากาศรอบๆ เนาะ สวยงาม ธรรมชาติเนาะ ย่างเล่นเนาะจ้ะเนาะ มนต์ป่ามนต์ดงไป เอ้า มนต์ป่าเข้ามาก็เจอเลยจ้า สวยปะ หม่องท่าลงเล่นน้ำ อุ้ย หม่องปิ้งย่างก็มี
Jag kan sitta och vila lite.
เนี่ย ไปสิไปเลย เฮาสิไปนั่งพักก่อนจักหน่อยจ้ะ เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งจ้ะ บรรยากาศดีดีเนาะ แต่เสียดายเล่นน้ำบ่ได้แหม ถ้าเล่นน้ำได้ก็คือสิคักนะ น้ำเย็นเย็นเด้อ อุ๊ย น้ำใสแท้ โอ้ย น้ำใสอยู่ ยามค่ำจ้ะ ยามแลงๆ เดี๋ยวเราจะออกไปกินข้าวกันจ้า สลิงก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยพร้อมนอน <laughs> จ้ะ บรรยากาศลงไปนั่นก็เป็นน้ำจ้า เป็นท่าเรือเนาะ ร้านอาหารเฮาก็อยู่ท่าเรือนั่นล่ะจ้ะ มีร้านเดียว <laughs> มีร้านเดียว ฟังเอา เงียบขนาดใด นี่จ้า ร้านอาหารเฮา อยู่ตรงท่าเรือเลยจ้า นี่ท่าเรือ ร้านอาหาร เดี๋ยวเราจะเข้าไปจ้า บรรยากาศ
Tack så mycket. Ja.
เมนูก็จะประมาณนี้จ้า Förrätt ของกินเล่น appetizer เนาะ อันนี้จะเป็นเมนูหลักจ้า ประมาณนี้ ปลาทั้งนั้นเลย หน่อไม้ฝรั่งจ้า แล้วก็ขนมปัง ครับ จาก อาหารเรียกน้ำย่อยจ้า แนวกินเฮามาละจ้า จะมีมันฝรั่งเนาะ แล้วก็ปลา มาตามรู้จักกับปลาคือกัน ปลาทั้งสองเลย ปลาตัวนี้ค่ะ ครึ่งกิโล ผู้ใดสิกินเบิดจ้า แม่ละสิให้ กินบ่เบิดจ้า ปลาครึ่งกิโลเนาะ โอ้
ตอนนี้ก็ 2 ทุ่มแล้วจ้า เอาสลินนอนเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็ต้องขอลากันไปนอนเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นมาเบิ่งว่าเฮาสิไปเลาะทางไหน สิย่างวนทางไหนจ้า ไป